สวัสดีครับโอ้โหวันนี้เป็นรายการที่
สวัสดีค่ะ กล่องสุ่ม
ที่ฮิตมาก
ใช่
<laughs> นะครับเราจะมาเปิดกล่องสุ่มกัน
เราก็เลย เราก็เลยไปสั่งมาบ้างค่ะ
<coughs> ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า
ข้างในมีอะไรบ้าง
ใช่คุ้มไหมแต่เรา
คุ้มไหมสดไหม
แต่เราจะไม่บอกราคาตอนนี้
เรายังไม่บอกราคาเดี๋ยวเราจะให้ไปกด
ใช่เดี๋ยวเราจะมาดูความคุ้มของของของในกล่องนี้นะคะ
ครับผมมาเริ่มเปิดกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมอ้าวเปิดได้แล้วครับมาดูกันครับว่ามีแล้วอุ้ยของเขา
ค่ะ แพ็คมาอย่างดีอะพี่ อันนี้อันนี้มาจากไหนนะคะ
โอ้
สุราษฎร์ค่ะ
มาจากสุราษฎร์นะครับอุ้ยน้ำแข็งยังเย็นอยู่เลยอะดูสิคุณผู้ชม
อุ้ย ใช
โอ้โหเขาทำดีมากเลยนะครับ
่ ใช่ค่ะ อุ้ยเอาออกได้ไหมอะพี่
ฮะ ได้ได้พี่ออกให้
น้ำแข็งแน่นมาก
มาเราแกะน้ำแข็งออกแล้วนะครับ
มาดูว่ามัน
แล้วมาดูว่ามีโอ้โหปลาอะไรอะปลาอะไรอะหนู
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรอะคะปลาจาระเม็ดเหรอพี่ เอ้ยไม่ใช่มันมีเหรอ
ไม่ใช่มั้งไม่รู้เขาเรียกปลาอะไรนะครับผมเรียกไม่ถูกแต่มันตัวใหญ่มากคุณผู้ชมครับดูนี่ฮะนี่ประมาณสองโลได้นะตัวหนึ่งเนี่ยจริงๆสองกิโลอ่ะเอาใส่นี่ก่อนนะครับดูครับคุณผู้ชมครับโอ้ย
ไม่ <laughs> ตัว ค่ะ อุ้ยเขาแยกมาอย่างดีเลยนะคะ
ตัวใหญ่มากแล้วก็เย็นมาก
อันนี้เป็นปลาหมึก ปลาหมึก
ปลาหมึกกล้วย
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมครับ
แล้วก
ปลาหมึกกล้วยก็ตัวใหญ่ครับ
็ อุ้ยกั้งเหรอคะ ใช่ไหมเอ๊ะ
หูย
กั้ง อันนี้เป็นกั้งนะคะ
ใช่ครับกั้งก็ตัวใหญ่มากเลยคุณผู้ชมนี่นะครับนี่ดูดูดูตรงนี้ก็เห็นนะนี่ตัวใหญ่อะน่าจะ
อันนี้เป็นกั้งอุ้ยแน่นมากค่ะ เนื้อแน่นมาก
ใช่สดมากครับสดจริงๆร้านนี้นะครับหอยนางรม
หอยบิดกับหอยนางรมปนกันมานะคะหู
อืม นางรมก็ตัวใหญ่
ใหญ่มากค่ะ
นะครับ แล้วก็อะไรอีกอะ
อันนี้จะเป็นปูม้าค่ะ อันนี้
ปูปูม้าเหรอ
อันนี้ปูอะไรอะพี่
ปูที่เราที่เราซื้อกินอะ
ปูเนื้อเหรอ
ปูไข่ปะ
อุ้ย
ปูไข่อะที่หนูซื้อกินที่เราไปใต้อะ
คุ้มมากอะพี่
<laughs> นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะคะ
ว้าวกุ้งลายเสือปะ
ไม่ใช่พี่ กุ้งกากุ้งกุ้งกาม
กุ้งแม่น้ำไม่ใช่กุ้งอ๋ออ๋ออ๋อ
กุ้งกามกุ้งกุ้งกุ้งกามกาม
กุ้ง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 กาม
<laughs> นี่อันนี้ปูม้าค่ะอันนี้ปูม้า
ครับโอ้โห
อุ้ยเด็
ปูม้าตัวเบิ่ม
ตัวใหญ่มาก คุ้มมากอะพี่
คุ้มมากนะครับในราคายังไม่บอกเหรอ
ไม่บอกไม่บอก
อ่ะเดี๋ยวถ้าอยากรู้ไปดูใต้เพจนะครับว่าราคาเท่าไหร่แต่ว่ามันเยอะมากเดี๋ยวเอาปูออกมาก่อน
ไม่บอกค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเราจะบอกว่าเราสั่งมาจาก
อ่า มาจากร้านทะเลสุขนะครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ที่สุราษฎร์เนาะ
ใช่ค่ะ
ร้านทะเลสุขนะครับลอง
แล้วไม่ใช่ว่าจะมีแต่ของทะเลสดนะคะ ของแปรรูปก็มีค่ะ
ครับ ครับ
นี่ อันนี้เป็นของแปรรูปนะคะ ทางร้านก็มีมีขายค่ะ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นน้ำพริกไข่ปูเยิ้มค่ะ
ไข่น้ำพริกไข่ปูเยิ้มอืมอืม
นะคะอันนี้เจาะปูค่ะ
จอปู
แล้วก็ปูจ๋าไข่เค็มค่ะ
อุ้ยน่ากินปูจ๋าไข่เค็มดูสิ
แล้วก็ทอดมันปูค่ะ
ทอดมันปู
แล้วก็นี่แหนมปูค่ะ
อ๋อครับแล้วก็แหนมปูแล้วก็อันนี้ก็
ค่ะ วาซาบิพี่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเหรอ อ๋อมาลองเฉยๆครับตัวนี้เป็นสินค้าแนะนำที่ขายอ่าที่ขายดีนะครับ
ค่ะ ขายดีที่สุดนะคะตอนนี้ค่ะ
ครับเป็นเป็นอาหาร
ยอดฮิตยอดนิยมของทางร้านนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะปักลิงก์ให้ดูบนโพสต์นะคะบนโพสต์และกันบนคลิปนะคะ
สี่ห้าตัวนี้ ใต้คลิปแล้วกันอ่าบนโพสต์ ชื่อร้านทะเลสุกนะครับ สุกว่าคือวันศุกร์นะครับ
ค่ะ
ที่ร้านทะเลสุกลองแอดเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะปักลิงก์ไว้ให้ดูกันนะครับ
ค่ะ อย่าลืมไปสอบถามได้นะคะ
ครับ เออ นี่เขาบอกมาอีกอย่างหนึ่งร้านเนี้ยนะครับ คือถ้าเป็นกล่องสุ่มถ้าเราไม่ชอบอันไหนมากเงี้ย สมมติหนูไม่กินหอย
หนูไม่ชอบหอยแต่พี่ชอบ
อ่า
พี่ก็สั่งหอยเยอะได้หนูไม่ชอบ
ใช
ห่นูก็สั่งไม่ค่อยเอาหอยไม่ไม่ไม่เยอะ
ก็นะคือบอกได้บอกได้นะครับ
บอกได้ค่ะ
เพราะว่าเห็นก็บอกว่าบางทีลูกค้าก็แบบว่าเอ้ยกล่องอันนี้อันนี้เยอะไปอันนี้อะไรเงี้ยหนูไม่ชอบเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ร้านนี้เขาดีมากนะครับ ลองเข้าไปดู
นี่นี่คือปลาอะไรอ่ะ
จระเม็ดปะ
ใหญ่กว่าหน้าแม่อีกอ่ะ
เนี่ยมันชอบตัวเนี้ยปลาตัวเนี้ยนะครับ แข็งมากเลยแล้วตัวใหญ่มากเลยอ่ะสดมากเลย
ค่ะ ค่ะ ลองเข้าไปดูนะคะ คลิปนี้เราก็
ครับ อ่า มารีวิวการแกะกล่องให้ดูกันก่อนนะครับ
ใช่เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำเป็นอาหารมาให้ชิมนะคะ
ครับแล้วมาชิมด้วยกัน
ติดตาม อี พี สองค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ